ครับมาดูในตอนที่4นะครับในเรื่องของ Mobile Application นะครับซึ่ง ในหัวข้อนี้ก็จะพูดถึงความหมายนะหน้าที่การทำงานของมัน แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาตัว Mobile Application นะครับ Mobile Application เนี่ยที่พูดถึงไม่ได้หมายถึงแอปพลิเคชันที่รันบนอุปกรณ์มือถืออย่างเดียวนะครับไม่ใช่อุปกรณ์ที่เป็นสมาร์ทโฟนอย่างเดียวนะครับซึ่ง Mobile Application อาจจะอยู่ในรูปแบบของอุปกรณ์ที่มันหลากหลายขึ้นกว่าเดิม อย่างเช่น Smart Watch นะครับ Smart TV นะครับอุปกรณ์ต่างๆที่เป็น Smart นะ Smart Device ต่างๆนะครับทั้งแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งอุปกรณ์พวกนี้จำเป็นจะต้องใช้ข้อมูลนะครับเพื่อนำมาอัปเดตอะไรบางอย่าง อัปเดตแอปพลิเคชัน เวลากิจกรรมปฏิทินอะไรต่างๆนะครับที่อยู่ใน ตัวแอปพลิเคชันเองนะครับอย่างเช่นสภาพภูมิอากาศแบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งจะต้องเชื่อมต่อผ่านทาง API นะครับ เรียกร้องข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์หรือเว็บเซิร์ฟเวอร์หรือว่า API Server เพื่อที่จะเอาข้อมูลจากฐานข้อมูลเนี่ยเอามาใช้ในการแสดงผลบนอุปกรณ์ต่างๆนะครับบนอุปกรณ์ที่เราใช้งานนะครับที่เป็นอุปกรณ์ที่เป็นแบบ mobile นะครับซึ่งนักพัฒนาเนี่ยเราสามารถเลือกพัฒนา mobile application ได้นะครับแล้วก็เราสามารถดีไซน์แอปพลิเคชันของเราให้มันทำงานในรูปแบบของที่ในรูปแบบที่เราต้องการได้ อย่างเช่น เรามี API อยู่ที่ใช้งานร่วมกันกับเว็บ เราสามารถดีไซน์ตัวแอปพลิเคชันที่เป็น mobile application ไปดึงข้อมูลจากที่เดียวกันมาก็ได้นะครับทำให้ง่ายต่อการพัฒนาหลังจากที่เรามี Microservice มี Service ผ่าน web service เรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถ Request ข้อมูลเพื่อร้องขอข้อมูลผ่าน API ได้นะครับเป็นต้นนะทำให้ง่ายต่อการพัฒนานะครับซึ่งหน้าที่ของ Mobile Application ก็คือเป็นหน้าที่ในการแสดงผลข้อมูลที่ได้จาก API นะครับในกรณีที่เราต้องการที่จะพัฒนา Mobile App ที่มันเป็น Dynamic มากยิ่งขึ้น Dynamic มากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นมันเปลี่ยนแปลงข้อมูลเองได้ เราสามารถที่จะปฏิสัมพันธ์กับแอปพลิเคชันได้ เราสามารถที่จะส่งข้อมูลไปที่เซิร์ฟเวอร์เพื่อที่จะอัปเดตข้อมูลได้แบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งวิธีการในการรับส่งข้อมูลก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับมีหลายวิธีการนะครับตามสิทธิ์ที่ใช้ในการ request ข้อมูลของ user เองนะครับหรือว่า ตามระดับของข้อมูลที่อนุญาตให้ user สามารถเข้าถึงได้นะครับเราสามารถดีไซน์เลเวลของข้อมูลที่ จำเป็นข้อมูลที่เป็นชั้นความลับให้กับตัว Mobile Application ได้นะครับซึ่งประเภทของ Mobile Application มีอะไรบ้างนะครับก็จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลักๆนะครับมีอะไรบ้างอย่างเช่น ตัวแรกเว็บแอปพลิเคชันเรารู้อยู่แล้วนะครับจากหัวข้อที่ผ่านมาก็คือแอปพลิเคชันที่รันผ่านหน้าเว็บนะครับก็คือเราสามารถเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาเช่น Chrome Firefox นะ Safari เป็นต้นนะครับเปิดผ่าน mobile ก็ได้นะครับเปิดผ่านมือถือหรือแท็บเล็ตเพื่อที่จะ request ข้อมูลผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้นะครับในการเข้าไปใช้งานเว็บแอปพลิเคชันนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเราสามารถเอาความรู้ในการพัฒนาตัวเว็บแอปพลิเคชันเนี่ยมาพัฒนาเป็นไฮบริดแอปพลิเคชันได้ อย่างเช่นเรามีพื้นฐาน HTML CSS JavaScript อยู่แล้ว เราพัฒนา Backend API อยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะเอาข้อมูลพวกนี้เอาความรู้พวกนี้มาพัฒนาเป็น Hybrid Application ได้ คือแอปพลิเคชันที่พัฒนาจาก HTML CSS นะครับ แล้วก็ JavaScript ในการพัฒนานะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือภาษา แอปพลิเคชันที่เป็นแบบ Native นะครับ ก็คือแอปพลิเคชันที่ใช้งานกับ พัฒนาโดยใช้ภาษาของ OS นั้นๆ อย่างเช่น Android เองก็จะมีเครื่องมือของเขามี tool ของเขาในการพัฒนา แล้วก็มีภาษาของเขาในการพัฒนาตัว native app นะครับ หรือว่า iOS ก็จะมีเครื่องมือ นะครับ มีโปรแกรมของเขาที่ต้องดาวน์โหลดจาก developer ของเขานะครับ มาพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันของตัวเองนะครับของฝั่ง native ข้อดีของฝั่ง native ก็คือเราสามารถใช้ ทรัพยากรของเครื่องได้โดยตรง อย่างเช่น GPS นะพิกัด GPS นะหรือว่าใช้กล้องถ่ายรูปมาเป็นต้นนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจาก Hybrid หรือเว็บแอปพลิเคชัน อันนี้จะต้องเชื่อมต่อผ่านทาง API ตัวนอก หรือว่า Plugin เพิ่มต้องติดตั้ง Plugin เสริมในการเข้าไปใช้งานตัวในการเข้าถึงตัวทรัพยากรของเครื่องพวกนั้นนะครับ ตัวอย่างเช่น Android ถ้าเป็นในฝั่ง Native นะครับ Android ก็จะใช้ Android Studio เขียนโดยภาษา Java ในการพัฒนาเป็นต้น เราสามารถไปดาวน์โหลด Android Studio แล้วก็มาพัฒนาแอปพลิเคชันได้นะครับ แต่ว่าเราต้องเรียนรู้พื้นฐานภาษา Java ด้วยนะครับในการพัฒนานะครับ ข้อดีของเขาก็คือเราเชื่อมต่อกับตัว อุปกรณ์ที่อยู่ในฝั่ง Native ได้โดยตรงนะครับ ในฝั่งของ iOS นะก็จะมี Xcode ให้เราสามารถไปดาวน์โหลดนะครับจาก เว็บ Developer ของ Apple เองนะครับ ซึ่ง Xcode เนี่ยก็จะใช้ภาษา Objective-C หรือว่าตัว ภาษา Swift นะครับในการพัฒนาตัวแอปพลิเคชันที่อยู่ในฝั่งของ iOS นะครับ ส่วนในฝั่ง Hybrid Hybrid ก็ได้รับความนิยมเนื่องจากว่าเวลาเราพัฒนาเนี่ยเราพัฒนาครั้งเดียวนะครับก็สามารถที่จะ build ไปเป็นได้ทั้ง Android และ iOS App นะครับจากการพัฒนาแค่ครั้งเดียว อย่างเช่น React Native นะ Flutter Ionic Framework พวกนี้นะครับก็จะเป็น framework ที่อยู่ในฝั่งของ Hybrid Mobile Application นะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะเขียนแล้วก็พัฒนาตัวแอปพลิเคชัน จากการพัฒนาแค่ครั้งเดียวนะครับแต่ว่าภาษาก็คือเราสามารถใช้ภาษาพื้นฐานได้เลย HTML CSS JavaScript ในการพัฒนานะครับซึ่ง บางตัวอย่างเช่น Flutter เนี่ยต้องใช้ภาษา Dart ในการพัฒนานะครับแต่ว่าก็มีประสิทธิภาพในการพัฒนา เนื่องจากว่า performance ของแอปพลิเคชันที่ได้จากภาษา Dart นะครับที่เป็นฝั่ง Google เนี่ยก็มีประสิทธิภาพมากนะครับในกรณีที่เราเขียนโดยใช้ภาษา Dart หรือใช้ Flutter นะครับในการพัฒนาตัว mobile ที่เป็นฝั่ง Hybrid Mobile Application นะครับเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของเรานะครับว่า เรามีพื้นฐานอะไร เราต้องการแอปพลิเคชันแบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนของ Mobile Application เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการแอปแบบไหนนะครับ ถ้าเราต้องการ performance ของแอปนะครับ เราก็ใช้ฝั่ง Native ก็ได้นะครับ แต่ว่าฝั่ง Native เนี่ยเราจะต้องพัฒนาทั้ง 2 ตัวนะเช่น iOS เราพัฒนาทีหนึ่ง Android เราพัฒนาทีหนึ่งแบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่ฝั่ง Hybrid เราสามารถพัฒนาครั้งเดียวแล้วได้ รองรับทุกๆ ระบบปฏิบัติการได้เลยนะครับ